วันนี้ทีมของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมาเปิดตลาดเก่าหัวตะเข้เป็นยังไงบ้างครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของพื้นที่อยากให้พูด
ก็ต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆนะคะที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ได้เป็นหนึ่งนะคะใน10ตลาดบกค่ะเพราะว่าเราเองมีความสตอรี่มาอย่างยาวนานนะคะกับตลาดแห่งนี้แล้วก็อยากที่จะให้ช่องทางนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญในการที่จะประชาสัมพันธ์ว่า หัวตะเข้ของเรานั้นมีสิ่งดีๆอะไรบ้างนะคะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะว่านโยบายหลักของรัฐบาลชุดนี้ค่ะคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอยากที่จะเพิ่มรายได้นะคะลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนและสิ่งหนึ่งที่เราสามารถร่วมกันได้ก็คือการที่จะให้ผู้ประกอบการในพื้นที่แห่งนี้นะคะได้เป็นเจ้าบ้านในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยด้วยนะคะให้เขาได้มาเห็นวิถีชีวิตในชุมชนจริงๆได้รู้ว่าคนไทยดั้งเดิมนั้นอาศัยร่วมกับลำน้ำลำคลองอย่างไรได้บ้างเพราะว่าพื้นที่หนึ่งนี้ของเรานะคะมีจุดเด่นที่เป็นลักษณะพิเศษก็คือเราเดินทางด้วยเส้นทางทางน้ำทางคลองค่ะเราจะมีการฟื้นฟูในเรื่องของเรือต่างๆนะคะให้ผู้คนสามารถกลับมาสัญจรทางน้ำได้ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันนะคะฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่งดิฉันคิดว่ารายได้ที่จะกลับเข้ามาสู่ประเทศลงมาสู่ชุมชนมาถึงมือพี่น้องประชาชนจะต้องเยอะมากแน่ๆนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมทางรัฐบาลที่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็สิ่งดีๆที่เรามีอยู่ที่จะนำเสนอกับชาวต่างชาติได้ค่ะ
ขออีกคำถามหนึ่งนะครับเนื่องจากตลาดหัวตะเข้เนี่ยเป็นตลาดชุมชนเนี่ยอยากจะทราบถึงความร่วมมือของคนในพื้นที่คนในชุมชนว่ามีใครช่วยอะไรยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม
ค่ะต้องเรียนว่า เรื่องราวที่ยาวนานของตลาดหัวตะเข้นะคะดิฉันเองก็เป็นผู้ที่เกิดแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยก็จะเห็นถึงความคึกคักที่ผ่านมาที่จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นี้แล้วก็ทำมาค้าขายนะคะโดยการพายเรือมาหาสู่กันเนี่ยค่ะมาเอาของมาขายทางเรือเราจะเห็นภาพที่คึกคักมากนะคะในสมัยอดีตต่อมาจนปัจจุบันนี้ค่ะก็จะมีความร่วมมือนะคะจากทางสถานศึกษานะคะจากผู้ประกอบการรายใหม่ SME นะคะเข้ามา ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมาเปิดร้านอาหารนะคะ แล้วก็การเปิดร้านกาแฟ coffee shop ต่างๆ ที่จะเป็นจุด ดึงดูดใจนะคะให้คนเข้ามาเที่ยว แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เรามีการจัดสาธิตนะคะ การทำว่าวจุฬานะคะ การทำศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองที่พาบุตรหลานของตนเองนั้น เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญก็คือเราอยู่ใกล้กับสถานศึกษาชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ วิทยาลัยช่างศิลป์นะคะ โรงเรียนมัธยม โรงเรียนประถมในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยค่ะ ทุกหน่วยงานแล้วล้วนแล้วแต่นำบุคลากรที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความคิดริเริ่มมาช่วยกันนะคะ ระดมสมองว่าทำอย่างไรที่เราจะให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่จะทำให้ พี่น้องในชุมชนมีรายได้ พื้นที่ที่พี่น้องที่อยู่ภายนอกชุมชนนะคะ เข้ามาเที่ยวกันมากขึ้น แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาติเข้ามา ศึกษาวัฒนธรรมของเรา แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยด้วยค่ะ
เชิญชวนหน่อยครับไม่หัวตะเข้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยเชิญชวนคนมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์มาได้อะไรยังไงเนี่ยครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าพื้นที่ หัวตะเข้นะคะ เป็นพื้นที่หนึ่งที่อยู่ริมกรุงเทพมหานครเลยนะคะ ก่อนที่จะข้ามไปจังหวัดต่างๆแล้วเนี่ยเรายังมีวิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะ วิถีชีวิตริมคลองต่างๆ แล้วก็ยังมี ธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้ทุกๆคนนั้นไม่น่าเชื่อว่าโอ้ยนี่คือกรุงเทพนะคะ แต่ถ้าเมื่อมาแล้วนะคะ ท่านจะเหมือนเข้าอยู่ในโลกที่มีความสงบสะดวกสบายใจ สามารถใช้เวลาทั้งวันได้ที่นี่ จัดโปรแกรมของท่านนะคะ มาเที่ยวหัวตะเข้ไปไหว้พระต่างๆที่วัดนะคะ แล้วก็ เดินทางท่องเที่ยวตามธรรมชาติด้วย ซึ่งโปรแกรมแล้วก็ความตั้งใจต่อไปนะคะ ของดิฉันเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสเขตลาดกระบังด้วย ก็อยากที่จะผลักดันนะคะ ให้พื้นที่ของลาดกระบังนั้น ให้พี่น้องที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเชิง อนุรักษ์ธรรมชาติได้ต่อไปในอนาคตด้วย ซึ่งวันนี้เรายังมีเรือแคนูที่เอานักท่องเที่ยวลงไปในคลองนะคะ โดยภาคเอกชนนะ โดยพี่น้องในชุมชนช่วยเหลือกันทำเอง ถ้าหากว่าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยก็เชื่อว่าจะเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ได้มากขึ้น ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวที่ลาดกระบังที่ตลาดเก่าหัวตะเข้กันค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านสสครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคครับท่านสกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่เป็นสกใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมาเปิดตลาดบกตลาดเก่าหัวตะเข้แห่งนี้ครับผมท่านสกมีความรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสภาวัฒนธรรมเขตลาดกระบังร่วมกับสำนักงานเขตลาดกระบังรวมถึงท่านสสธีรรัตน์สำเร็จวานิชผมสกดร.ชนะครับมาร่วมกันเปิดพิธีในวันนี้นะครับก็ปกติเราก็ ประชาสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้วเรื่อยๆนะครับก็อยากจะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ได้ดูไลฟ์หรือดูคลิปนี้นะครับมาเที่ยว มากินมาช็อปนะครับที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ สนับสนุนโปรโมทนะครับกิจกรรมดีๆนี้ไปที่สภากรุงเทพมหานคร นะครับก็มีสภาจังหวัด ของเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นก็ได้มากินมาช็อปมาเที่ยวที่ตลาดหัวตะเข้แห่งนี้ก่อนที่จะบินขึ้นกลับประเทศนะครับก็เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเราต้องทำการโปรโมทนะครับทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยๆกันนะครับทุกภาคส่วนเหมือนที่ท่านอธิบดีได้กรุณาเรียนแจ้งว่าตลาดอัมพวาที่โด่งดังทั่วโลกณปัจจุบันนี้กว่าจะมีวันนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็ผ่านอุปสรรค และผ่านการโปรโมทมากมายมาอย่างตลอดและอย่างต่อเนื่องนะครับก็ฝากตลาดเก่าหัวตะเข้หรือตลาดไม้นะครับที่รู้จักกันในนาม ตลาดหัวตะเข้ของลาดกระบังให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมากินมาช็อปมาเที่ยวไม่ผิดหวังแน่นอนครับและก็ยังมีแมวนะครับแมวที่อยู่บนเรือหรือว่าแมวหัวตะเข้อยากรู้ว่าเป็นยังไงมาดูกันนะครับที่ตลาดเก่าหัวตะเข้เขตลาดกระบังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณครับ
อะไรก็ได้ที่จ่ายกับกิจกรรม เปิด
ส่วนใหญ่ไม่เหลือ
รู้ได้ไง
<laughs>